สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายเนอนได้นี่ไฟมาใหม่ค่ะ เอาไว้ในโรงเรือนของเรานะคะ แล้ววันนี้เนาะแม่ฝ้ายก็คือนี่เริ่มย้ายบอนเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชม เอาบอนลงดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ อ๋อ นี่ท่านผู้ชมโอ้โห เอามาลงดินแบบนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะของยักษ์ค่ะ
นี่โอ้ นี่ค่ะ
ไอ้ที่ทานต้องใช้ของตา
วู้ เอาตรงๆนะแม่หนูไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้พอลงดินอะ
มันใหญ่มาก
ท่านผู้ชมบอนยักษ์ลงดินค่ะ นี่คือหงเหิน
ดินอะไร
แม่ทำไมมันมาใหญ่ขนาดนี้ทำไมตอนมันอยู่ในเนาะ
มันใหญ่เท่าหัวแม่นะ
เนี่ยท่านผู้ชมดูโอ้ ไฟไม่อยากจะเชื่อค่ะโอ้ my god เลยอะ
อันนี้จะเป็นขุนศรีนะ
นี่ท่านผู้ชมดูว่า อันนี้คือต่อไปจะเป็นนางไหมกับขุนศรีโคเจ้าโคเอ้ยขุนศรีวิชัยนะคะ
มันมืดแล้วน่ะอุตส่าห์
เริ่มมืดแล้วนะคะ
จะรีบจะเรื่องนี้นะ
นี่ค่ะไฟซื้อไฟมาให้ใหม่ค่ะ แม่ไม่ต้องกลัวค่ะ
โอ้โหจะให้แม่ทำไก่แม่ก่อน
นี่ท่านผู้ชมโอ้โหมัน
ติดไว้ตรงไหนไฟอ่ะ
พี่แบงค์ช่วยติดหน่อยค่ะ จะได้แจ้ง
ตรงไหนดีอ่ะ
ซื้อมาใหม่120 บาทท่านผู้ชมบู๊ไฟไม่คิดเลยนะคะ ว่าพอเอาลงดินแล้วคือเขาจะใหญ่ขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมติดไฟเลย นี่ค่ะ ท่านผู้ชมคิดดูถ้ามาลงเต็มอะค่ะ จะสวยแค่ไหนเนาะคือถ้าทำเสร็จนี่เดี๋ยวไฟเปิดให้ชมสวนเลยค่ะ นี่
อันไหนคุณสีอันไหนนางไหม อันนี้คุณสี
<laughs> มีคุณศรีวิชัยกับนางไหมค่ะ
นี่ห้อยแบบนี้
นี่อันนี้ขุนศรีวิชัยเนาะ อันนี้นางไหม
อันนี้ห้อยแบบนี้โอเคไหม
นี่ค่ะ ว้าว
ไม้นี่ทานไม่ไหวแล้วเนี่ย
ใหญ่มากๆเลยเนาะแม่เนาะเราไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดเนี้ย
ไม่ใช่เอาที่ดักปลาทาน แล้วดินไม่ค่อยดูนะว่าดินมันจะใหญ่กว่าเดิมนะ
ท่านผู้ชมใหญ่มาก เดี๋ยวเราลงเรื่อยๆเนาะ
ดินใต้มะขาม
อันนี้คือเพิ่งอัปเดตนะคะ2 ต้น
อันนี้เป็นดินมะขาม
ใหญ่มากอย่างกับบอนยักษ์ค่ะท่านผู้ชมตอนอยู่ในกระถางไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ
มะขามล้วนๆเลยว่า ดินมะขามเลยค่ะ
พอเอามาดินมะขามใช่ไหมคะ แล้วก็ดินดำจังเลยค่ะมันคือดินมะขามเหรอคะหรือว่าดินอะไร
ค่ะใต้ต้นมะขามมะขามเลยค่ะ
ดินใต้ต้นมะขาม โอเคท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้จบกันไปกับบอนยักษ์ลงดินค่ะ นี่ บอนยักษ์ลงดินค่ะ มีมันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะ ช่วยกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรา
อย่าดึงขึ้นมาอย่าดึงขึ้นนะ แม่จะไม่ให้ต้นช้ำ
นี่ค่ะ ดูเลยนะคะ ว่ากระบวนการเขาทำกันยังไงนะท่านผู้ชม ใหญ่จริงอ่ะบอนอ่ะ คือไฟทึ่งเลยอ่ะ นี่นะคะ ช่วยกันเลยนะคะ โอ้ ไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าแบบลงดินแล้วมันจะใหญ่ขนาดนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ต้องทึ่งเหมือนกัน แม่ว่าไหมมันไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ สุดยอด เขาก็จะเอาไม้มัดไว้นะคะ
ดามเป็นนั่นนะคะ
อีกเยอะค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ด้านนอกนะคะ
และ
เพิ่งรู้ว่าคือบ้านเราบอนเยอะขนาดนี้นะคะ นี่ว้าว
ตัดให้มันสวย แป๊บนะ มันช่วยจับไว้จะตัดให้มันเท่าเดี๋ยวเอามีดที่แม่ฟัน
นี่ค่ะ